เราว่าหนึ่งในไอเทมหน้าฝนที่ขาดไม่ได้คือเสื้อกันฝน วันนี้เลยจะมารีวิวแจ็คเก็ตกันฝนของ Quechua คือเวลาไปเดินป่าเราจะเอาเสื้อกันฝนไป สอง ตัว คือแบบพลาสติก แล้วก็แบบแจ็คเก็ตที่เอาไป สอง ตัวเพราะเราว่าเสื้อพลาสติกมันจะเหมาะกับตอนที่ฝนตกหนักหรือลมแรงมากๆ เพราะว่ามันกันได้ดีจริงแล้วกันได้ถึงขาเลย แต่ข้อเสียคือถ้าฝนกลางๆไม่หนักตกๆหยุดๆหรือป่าที่ลมไม่ค่อยเข้ามันจะอบและร้อนมาก ต้องคอยถอดๆใส่ๆซึ่งเราว่ามันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ส่วนมากเราก็เลยจะชอบใส่เป็นแจ็คเก็ตกันฝน เพราะว่ามันคล่องตัวกว่า คือถ้าเริ่มอบไม่มีลมเราก็รูดซิปลงแล้วเดินต่อ แล้วถ้าตกอีกก็แค่รูดซิปขึ้นคลุมให้มิดชิดก็เดินต่อได้สบาย ไม่ต้องคอยหยุดเดินเพื่อถอดหรือใส่ให้เสียเวลา ตัวเนี้ยเวลาเสื้อมันเปียกฝนอะมันจะไม่ได้สะท้อนหยดน้ำนะ แต่มันเหมือนเสื้อมันเปียกไปด้วย ตอนที่ใส่ก็จะรู้สึกเหมือนตัวชื้นๆอะตอนแรกๆที่ใส่อะเราคิดว่ามันกันไม่ดี น้ำมันเลยซึมเข้า แต่จริงๆไม่ใช่ พอถอดเสื้อออกตัวเราก็ยังแห้งอยู่ คือมันกันได้จริง เหมือนข้างในมันอบเลยทำให้รู้สึกตัวชื้น ตัวเนี้ยเขาก็จะมีช่องระบายอากาศด้านหลังที่ช่วยให้ไม่อบเกินไป แต่เวลาสะพายเป้ใบใหญ่อยู่อ่ะก็จะระบายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ คือถ้าฝนไม่หนักมากส่วนมากเราก็เลยไม่ค่อยรูดซิป มันก็จะไม่อบมาก จริง ๆ ตอนแรกอ่ะเราซื้อเพราะสีสวยอย่างเดียวเลย แต่ใช้ไปใช้มาปรากฏว่ามันดีกว่าที่คิด เราประทับใจอยู่นะ คือเอาไปมาหลายทริปมาก ใช้มาจะ สาม ปีละ มันก็ยังกันลมกันฝนได้อยู่ แล้วน้ำหนักเบาพับเก็บได้เล็ก ในราคาไม่ถึงพันอะเราว่าฟังก์ชันอะมันคุ้มราคามาก ตัวเนี้ยที่เราใส่จะเป็นรุ่นเด็ก ไซส์จะมีถึงประมาณคนไซส์ M ที่ไม่สูงมาก ถ้าคนไซส์ใหญ่กว่านี้อาจต้องดูรุ่นของผู้ใหญ่แทน ใครกำลังหาแจ็คเก็ตกันฝนที่คุณภาพโอเค ราคาไม่แรง เราว่ารุ่นนี้ใน Decathlon ก็ใช้ดีเลยนะ